สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมแหมไม่ได้เจอกันตั้งนานหวังว่าเพื่อนๆจะสบายดีนะ ก็ช่วงนี้ก็หายไปทำ Twitter สักพักหนึ่งนะครับก็อาจจะอัพคลิปช้าหน่อยนะครับแต่ว่าก็มาอยู่นะ โอเคมาเข้าเรื่องกันดีกว่า เพื่อนๆที่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับหกปัญหาที่ทำให้ฝึกวาดแล้วไม่เก่งสักทีเนี่ยเพื่อนๆหลายคนนะครับก็ <laughs> เข้ามาปรึกษาเข้ามาคุยว่าอ่ะรู้ละตอนเนี้ยปัญหาหกปัญหาเนี่ยที่ฝึกแล้วมันไม่เก่งสักทีเนี่ยมันคืออะไรแล้วแล้วต้องฝึกยังไงถึงจะเก่งล่ะต้องฝึกยังไงถึงจะพัฒนาตัวเองให้ไปได้ไวขึ้นในคลิปวิดีโอนี้ผมจะเอาประสบการณ์จริงของผมแล้วก็เป็นวิธีที่ผมใช้มาแชร์เพื่อนๆได้ฟังกันนะครับโอเคมาเข้าเรื่องกันเลยวิธีที่ทำให้ผมฝึกวาดภาพสวยขึ้นภายในหนึ่งปีเนี่ยผมมีอยู่สี่ข้อมาฝากเพื่อนๆนะครับข้อแรกหาไอดอลที่ชอบก่อนนะครับหาไอดอลที่ชอบก่อนถ้าเพื่อนๆมีไอดอลที่ชอบเนี่ยมันจะทำให้เพื่อนๆ เจอสไตล์ตัวเองได้ง่ายขึ้นนะครับพยายามหาไอดอลเยอะๆนะครับจะได้เจอทางของตัวเองจะได้เจอสไตล์ของตัวเอง นะครับอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหาไอดอลตัวเองก่อนเพราะว่าอะไรเพราะว่า เวลาฝึกวาดอะหลายคนก็อยากได้สไตล์ของตัวเองใช่ไหมอยากได้อยากได้ เอกลักษณ์ของตัวเองนะครับบางคนฝึกไปบางทีก็เคว้งไม่รู้ลายทางของตัวเองว่าจะไปจบยังไง ไม่รู้ว่าตอนที่ตัวเองวาดสวยที่สุดเนี่ย จะไปอยู่ตรงไหนลายเส้นจะเป็นยังไงบ้างสไตล์จะเป็นยังไงบ้างผมแนะนำให้หาไอดอลก่อนแล้วเพื่อนๆจะรู้ว่าจะต้องฝึกยังไงบ้างนะครับ อันนี้อันดับแรก อ่ะเพื่อนๆอาจจะตั้งคำถามว่าเอ้ยให้มาหาไอดอลที่ชอบแล้วแบบวาดตามเขาเหรอให้ก๊อปงานเขาเหรอเอ้ยแบบนี้เรา เราก๊อปเขาหรือเปล่าจริงๆไม่มีอะไรใหม่นะครับภายใต้ดวงอาทิตย์นี้ไม่มีอะไรใหม่เลยฮะอย่างเช่นน้ำโคล่านะครับ <laughs> ที่ทุกคนกินอยู่ฮะก็ไม่ได้มีแค่ค่ายนี้ค่ายเดียวมันก็มีตั้งหลายค่ายถูกปะหรือแม้กระทั่งน้ำชานะครับชาที่แบบเป็นรสน้ำผึ้งมะนาวมันก็ไม่ได้มีค่ายค่ายเดียวที่เขาทำมันไม่มีอะไรใหม่เลยฮะ หรือแม้กระทั่งรถยนต์เองนะครับเราจะเห็นว่ารูปร่างของรถสมัยก่อนกับรถปัจจุบันเนี่ยแทบจะ ได้แรงบันดาลใจมาคล้ายๆกัน นะครับไม่มีอะไรใหม่เลยฮะ หรือพวกแบบงานศิลป์งานอาร์ตต่างๆนะครับหรือแม้กระทั่งพวกเกมพวกการ์ตูนแอนิเมชันนะครับ ที่เราเห็นว่าเอ้ยมันเป็นการ์ตูนใหม่แต่จริงๆไม่มีอะไรใหม่เลยครับมันมันมีสิ่งที่ทำมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วครับหรือเพื่อนๆเข้าใจในความหมายเดียวกันคือคำว่า แรงบันดาลใจนั่นเองแต่จะให้พูดถึงแรงบันดาลใจอย่างเดียวก็ไม่ได้ถูกไหมครับถ้าเรามีแรงบันดาลใจอย่างเดียวมันก็ดูเหมือนแบบมันก็ดูคล้ายๆเราไปลอกเขานะครับคือแรงบันดาลใจเนี่ยคุณมีแรงบันดาลใจได้คุณมีคนที่ชอบได้มันเป็นเรื่องที่ดีครับแต่พอคุณมีคนที่ชอบปุ๊บแล้วคุณมี skill นั้นขึ้นมาคุณอยากได้ skill เหมือนเขาอยากได้ทักษะการวาดเหมือนเขาแล้วหลังจากนั้นตอนที่คุณได้ skill นั้นมาเนี่ยคุณมีอะไรใหม่บ้างมานำเสนอตรงนั้นต่างหากที่คุณควรโฟกัสครับไม่ต้องไปโฟกัสว่าเอ้ยมันลอกหรือเปล่ามันก๊อปหรือเปล่าเพราะโลกนี้ไม่มีอะไรใหม่นะฮะ หลายสิ่งหลายอย่างได้แรงบันดาลใจมาตั้งแต่ยุคหินแล้วครับ งานใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยก็ล้วนมาจากอิทธิพลของงานเก่าๆทั้งนั้นครับ นั่นเป็นเหตุผลที่ผมให้เพื่อนๆหาไอดอลที่ชอบให้ได้ก่อน เหตุผลที่เพื่อนๆชอบไอดอลเนี่ยผมไม่รู้นะ แต่สำหรับผมเนี่ยไอดอลที่ชื่นชอบสำหรับผมลึกๆเลยคือ เราแค่อยากจะได้ทักษะหรือความสามารถบางอย่างของเขา หรือเรารู้สึกปลื้ม รู้สึกแบบประทับใจกับทักษะที่เขามี แล้วเรารู้สึกว่าเราอยากอยากเป็นเหมือนเขาบ้าง อยากได้ทักษะเหมือนเขาบ้างบางอย่าง เพื่อมาเพิ่มทักษะของตัวเอง ให้งานของตัวเองเนี่ยออกมาดี หรือออกมาเป็นสไตล์ที่เราต้องการ อย่างเช่นตัวผมเองเนี่ยก็มีไอดอลนะครับ ผมไม่ได้เก่งแต่เกิดนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้แบบว่านั่งนึกมโนแล้วคิดลายเส้นออกมาเป็นของตัวเองได้นะครับ ทุกอย่างมันมี inspire ทุกอย่างมันมีอิทธิพล มันมีแรงบันดาลใจมาทั้งนั้นนะครับ อย่างเช่นไอดอลของผมก็จะมีอาจารย์พิโรมิสึนะครับ ที่ผมชอบอาจารย์พิโรมิสึเนี่ยเพราะว่าผมชอบงานงานเส้นของเขา เส้นของเขาเนี่ยจะเป็นเส้นที่คมมากนะครับ แล้วก็ชอบงานแสงของเขาที่แบบว่าเขาลงแสงได้สวยมากนะครับ คือตัวละครอ่ะส่วนใหญ่นะครับ เวลาวาดรูปเนี่ย การใช้แสงเยอะเกินไปอ่ะมันมันเป็นข้อเสียนะครับ แต่ว่าอาจารย์พิโรมิสึเขาทำงานที่มันมีแสงออกมาแบบนี้ ถึงแม้ว่าแกจะใช้แสงเยอะแต่งานมันดูมีเสน่ห์มาก หรืออย่างเช่นไอดอลอีกคนหนึ่งที่ผมชอบก็จะมีอาจารย์ชงฮีหนึ่งสี่หนึ่งสี่นะครับ อันนี้งานของเขาเนี่ยจะเป็นงานแบบเรียบๆเลยนะครับ เรียบๆเลย แต่ลงสีลงแสงเนี่ยสวยมากนะครับ เป็นงานแบบสไตล์แบบเรียบๆ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะครับ character ท่าพงท่า pose ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้ดูเวอร์ ไม่ได้ดูอลังนะครับ ฉากหลังก็ไม่ได้มีอะไรหวือหวามากมาย แต่การจัดองค์ประกอบภาพของเขาดูมีเสน่ห์มาก หรืออีกคนหนึ่งที่ผมชื่นชอบเลยนะ คืออาจารย์ฮอนโตฟุเขาจะเป็นคนที่ลงสีเสื้อผ้าสวยมากนะครับ ลงรอยยับเสื้อผ้าเนี่ยลงแบบมันดูมันดู real มันดูสมจริง เวลาแบบวาดเสื้อเชิ้ตอย่างเงี้ยครับเสื้อเชิ้ตพวกชุดสูทต่างๆ เนคไทอย่างเงี้ยมันออกมาสวยดูดีมากๆ ผมอยากได้ skill นี้ผมเลยติดตามเขา นี่คือเหตุผลที่ผมติดตามไอดอลนะครับ แต่ว่ามันก็ต้องแบ่งกันอีกอะเพราะว่าไอดอลที่ชอบแล้วไม่อยากมี skill เหมือนเขาก็มีนะครับ แต่ว่าในโจทย์เนี้ยผมอยากให้เพื่อนๆเนี่ยหาไอดอลที่ตัวเองชอบแล้วก็อยากมี skill เหมือนเขาด้วยนะครับ เหมือนที่ผมเนี่ยติดตามไอดอลสามคนนี้นะครับ ผมอยากได้ทักษะเส้น อยากได้ทักษะการลงสีลงเงาลงแสงเหมือนกับอาจารย์สามท่านนี้นะครับ แล้วงานของผมมันเลยมีอิทธิพลมาจากอาจารย์สามคนนี้แหละ เพราะฉะนั้นเวลาผมฝึกวาดเนี่ยผมก็จะพยายามเอาภาพของผมเนี่ยไปเทียบตลอดนะครับ งานของผมมันก็เลยแบบว่าออกมาคล้ายๆกันนะครับ มีสไตล์มีอิทธิพลบางอย่างที่ออกมาคล้ายๆกันกับอาจารย์สามท่านนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองหาไอดอลดูนะครับ อันเนี้ยจะช่วยให้เพื่อนๆเนี่ยเห็นทางของตัวเองก่อนที่เพื่อนๆจะลงมือฝึกว่าอยากจะไปเป็นสไตล์ไหนจริงๆ ข้อที่สองครับ ข้อที่สองคือการเปรียบเทียบเพื่อให้เห็นปัญหาครับ คือการเอางานของตัวเองนะครับไปเปรียบเทียบกับไอดอลที่เราชอบนะครับ ก็คือข้อแรกเนี่ยผมให้เพื่อนๆเนี่ยหาไอดอลก่อนถูกไหมทีเนี้ยให้เพื่อนๆเนี่ยเอางานของตัวเองนะครับที่กำลังวาดอยู่เนี่ยไปเปรียบเทียบกับไอดอลที่เราชอบ เพื่อหาปัญหาของตัวเองว่าตอนเนี้ยเรามีปัญหาอะไรบ้างที่เราต้องแก้ เรามีอะไรบ้างที่เราต้องฝึกนะครับ ถ้าเราเอาภาพมาเปรียบเทียบเนี่ยมันจะเห็นปัญหาได้ง่ายมากนะเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดูเดี๋ยวผมจะเอารูปเก่าของตัวเองขึ้นมานะครับมาเปรียบเทียบกับไอดอลสมมุติว่าผมผมผมวาดไม่สวยแล้วกันผมวาดไม่เก่งแล้วกันสมมติว่าผมเป็น beginner อยู่อ่ะเดี๋ยวผมเอารูปเก่าๆของตัวเองขึ้นมามาเปรียบเทียบกับไอดอลของตัวเองอ่ะผมเอางานตัวเองเนี่ยมาเปรียบเทียบกับไอดอลของตัวเองเนี่ยผมก็เห็นข้อเสียของตัวเองนะครับก็จะข้อเสียของผมเนี่ยก็จะมีโครงหน้าไม่สวย หน้าตัวละครดูไม่สวยไม่หล่อเงี้ยเส้นดูแข็งไปไม่พลิ้วเลย หัวใหญ่กว่าตัวด้วยนะครับแล้ว body ผิดเพี้ยนนะครับหัวใหญ่กว่าตัว แขนยาวเกินไป anatomy เพี้ยน รอยยับเสื้อมั่วซั่วอย่างเงี้ยฮะลงสีไม่สวยสีสดเกินพอดีครับลงสีแสงเงามักง่ายครับไฮไลท์ไม่สวยเลยฮะตรงผม ทรงผมไม่พลิ้วแล้วก็ไม่เป็นธรรมชาติครับดวงตา detail น้อยเกินไปอะไรก็ว่าไปครับ จดปัญหาของตัวเองออกมาให้ได้ ยิ่งจดออกมาได้เยอะยิ่งดีครับ ยิ่งดี ยิ่งจดออกมาเยอะยิ่งดีครับ ยิ่งเห็นปัญหาของตัวเองเยอะจะได้รู้วิธีแก้ จะได้รู้ว่าตัวเองต้องฝึกอะไรบ้าง หรือ หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำกราฟขึ้นมาก็ได้นะครับทำกราฟขึ้นมา แล้วก็ลองลองเขียนดู ลองโยงเส้นดูว่าไอ้กราฟที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยอ่ะอย่างเช่นคุมเส้นโครงหน้าดวงตาทรงผม anatomy ร่างกายรอยยับเสื้อผ้าแสง ลงสีแสงเงา บี จี ฉากหลังเนี่ยเต็มสิบเราได้เท่าไหร่ อ่าเราเขียนกราฟขึ้นมากราฟเนี่ยมีตารางอยู่สิบตารางมีอยู่สิบช่อง เราเขียนขึ้นมาเราเอางานของไอดอลของเราอะเปรียบเทียบดูว่าอ่ะสมมุติว่างานไอดอลของเราเต็มสิบงานของเราเท่าไหร่เต็มสิบเพื่อนๆลองโยงดูนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยถ้าเอางานเก่าของผมเทียบกับไอดอลเนี่ยผมก็จะให้เส้นอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า เต็มสิบโครงหน้าอยู่ที่ สองจุดห้า เต็มสิบดวงตาอยู่ที่ สองจุดห้า เต็มสิบทรงผมอยู่ที่ สาม เต็มสิบ Anatomy หนึ่งจุดห้า เต็มสิบรอยยับเสื้อ สอง เต็มสิบลงสีแสงเงา สองจุดห้า เต็มสิบแล้วก็ บี จี Background ฉากหลัง ศูนย์จุดห้า เต็มสิบ หูน้อยมาก นั่นหมายความว่าสิ่งที่ผมต้องฝึกเพิ่ม หรือต้องไปเพิ่มทักษะเนี่ย หูเยอะมาก เยอะมาก เพราะเส้นกราฟผมมันมันเล็กนิดเดียวนะ มันไม่ขยายใหญ่เลย ไม่มีอะไรสุดสักอย่างเลยในตอนนั้นนะ ไม่มีอะไรสุดสักอย่าง หรือเพื่อนๆจะตีขึ้นมาเป็นหลอดเปอร์เซ็นต์ก็ได้นะครับ ตีขึ้นมาเป็นหลอดเปอร์เซ็นต์ได้ อ่า อย่างเช่นคุมเส้นเนี่ย ตีเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่างานไอดอลของตัวเองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วงานของตัวเองอ่ะ กี่เปอร์เซ็นต์ในตอนนี้ถ้าเทียบกับไอดอลของตัวเอง มีหลายวิธีมากนะครับที่ให้เพื่อนๆเนี่ยสำรวจตัวเองเพื่อให้เห็นปัญหาของตัวเองว่า ตัวเองเนี่ยอยู่ในเลเวลไหนอยู่ในสเกลระดับไหน เราควรจะฝึกอะไรบ้าง เราบกพร่องตรงไหนบ้าง เพื่อนๆลองทำดูนะครับ ยิ่งจดปัญหาตัวเองได้เยอะยิ่งดีครับ ต่อไปคือข้อที่สามครับ ข้อที่สามคือเรียงลำดับความสำคัญครับก่อนลงมือฝึก นี่คือเพื่อนๆต้องทำตรงนี้ก่อนก่อนที่ตัวเองจะลงมือฝึก วิธีการเรียงลำดับความสำคัญก็มาจากข้อสองนะครับ ให้เพื่อนๆเนี่ยจดปัญหาของตัวเองที่ตัวเองไปเจอมาก่อนนะครับ ปัญหาของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นของผมเนี่ยก็จดมาแล้วถูกไหมก็จะมีโครงหน้าไม่สวย หน้าตัวละครไม่หล่ออ่ะเส้นดูแข็งเกิน หัวใหญ่กว่าตัว แขนยาวเกินไป อนาโตมีเพี้ยน รอยยับเสื้อมั่วซั่ว ลงสีไม่สวย สีสดเกินพอดี ลงสีแสงเงามักง่าย ไฮไลท์ไม่สวย ทรงผมไม่พลิ้วไม่เป็นธรรมชาติ ดวงตาไม่คม detail น้อยเกินไป เอฟเฟกต์มักง่าย ฉากหลังมักง่าย จัดองค์ประกอบภาพไม่ดี องค์ประกอบภาพดูแปลกๆ ไม่กำหนดแสงเงา ไม่มีจุดเด่น อ่ะ ประมาณนี้ <laughs> ข้อเสียเยอะมากนะครับ เพื่อนๆลองจดดูนะว่าเพื่อนๆได้กี่ได้กี่ข้อเสียนะครับ มีข้อเสียกี่ข้อยังไงบ้างนะครับ จดมาก่อน พอจดมาได้ประมาณนี้แล้ว ผมจะให้เพื่อนๆเรียงลำดับความสำคัญครับ อ่ะ ผมไม่รู้นะว่าปัญหาของเพื่อนๆคืออะไรนะครับ ปัญหาของเพื่อนๆเนี่ยอาจจะ อ่ะ บางคนอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องโครงหน้า บางคนอาจจะไม่มีปัญหาเรื่องอนาโตมีอย่างเงี้ย ให้เพื่อนๆจดปัญหาของตัวเองนะครับ มาเรียงเรียงเรียงไว้นะครับ มันอาจจะคละๆมานะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆมาเรียงลำดับความสำคัญ อ่ะ อย่างเช่นของผมนะครับ ของผมเนี่ยโอ้ผิดเยอะเลยนะครับ มีปัญหาเยอะมากนะครับ แทบจะวาดใหม่หมดเลย แต่ แล้วอะไรล่ะ ที่เรา ควรจะฝึก ก่อนเป็นอันดับแรกอะ สำหรับผมนะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยู่ในเคสเดียวกันกับผมนะ คือผมเนี่ยจะเป็นคนที่ซีเรียสมากนะครับ ซีเรียสในเรื่องของโครงหน้า โครงหน้าสำคัญที่สุด หน้าตัวละครสำคัญที่สุด ถ้าหน้าตัวละครไม่เด่นนะครับ ต่อให้คุณโพสต์งานลงไปอ่ะ มันก็ไม่เตะตาคนดูฮะ หน้าตัวละครต้องดี นะครับ ถ้าเป็นตัวละครผู้หญิงนี่ก็ต้องสวย ถ้าเป็นตัวละครผู้ชายก็ต้องหล่อให้ได้ ต้องวาดโครงหน้าให้ได้ โครงหน้าตัวละคร โอ้ยในหน้าตัวละครเนี่ย ก็จะมีทั้ง หูตาจมูกปาก ถูกไหม เพื่อนๆต้องไปฝึกให้มันได้นะครับ พอวาดหน้าตัวละครได้แล้วก็มาวาดทรงผมตัวละครนะครับ ก็มาวาดพวกอนาโตมีพวกรอยยับเสื้ออะไรก็วาดไป ให้เพื่อนๆเรียงลำดับความสำคัญให้ได้ก่อนที่จะลงมือฝึกอะไรนะครับ อย่างเช่นผมเองเนี่ยก็จะเรียงลำดับนี่ครับ ปัญหาที่ผมเจอมานะครับ ก็จะแบบเนี่ยเส้นดูแข็งเกินไปนะหมายความว่าเฮ้ยไอปัญหาที่เราควรใส่ใจแรกๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องเส้นหรือเปล่า คือถ้าเส้นของเรามันไม่ดีเนี่ย มันทำให้งานของเราฝึก วาดเท่าไหร่มันก็ไม่สวยอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องไปฝึกวาดก่อนนะครับ เรื่องเส้นต้องสำคัญที่สุดนะครับ เรื่องเส้นต้องมาเป็นอันดับแรก เพราะว่าเส้นเราไม่ได้ เส้นเราไม่ผ่าน ถ้าเส้นเราไม่ผ่านมันจะฝึกลำบากมากครับ เวลาฝึกวาด นะ ต้องไปฝึกเส้น อ่าโครงหน้าไม่สวยอ่านี่ผมต้องไปฝึกเรื่องโครงหน้าเรื่องหน้าตัวละครนะครับหน้าตาตัวละครไม่หล่อเนี่ยครับฝึกเรื่องโครงหน้าหมดเลยนะครับดวงตาไม่คม detail น้อยอย่างเงี้ยผมก็ต้องไปฝึกเรื่องแบบการวาดใบหน้าตัวละครก็จะมีตาหูจมูกปากผมต้องไปฝึกวาด ให้มันดีกว่านี้ นะแขนยาวเกินไปอันนี้อาจจะเป็นเรื่องของ anatomy นะครับเรื่องของร่างกายนะครับเนี่ย anatomy เพี้ยนนะครับเรายับเสื้อมั่วซั่วอะไรเงี้ยให้เพื่อนๆเรียงลำดับ ให้ได้หลายคนนะครับเวลาฝึกวาดแล้วไม่เรียงลำดับความสำคัญแล้วสุดท้ายเนี่ย ก็ เคว้งไม่รู้ว่าจะต้องฝึกอะไรก่อนแล้วสุดท้ายก็ไปฝึกมั่วซั่วอย่างเงี้ยบางทีตัวเองมีปัญหาเรื่องของ anatomy แต่ไปฝึกวาดฉากหลังเงี้ย เออรีบไงอยากเก่งไวไงไปฝึกวาดฉากหลังแต่ anatomy ตัวเองไม่ได้มาใส่ใจอ่ะคุณเรียงลำดับความสำคัญไม่ได้อะต่อให้ตอนนั้นคุณวาดฉากหลังได้คุณก็ต้องเสียเวลามาฝึกวาด anatomy อยู่ดีการเรียงลำดับสำคัญมากฮะอยากให้เพื่อนๆเนี่ยเขียนปัญหาของตัวเองขึ้นมาแล้วเรียงลำดับความสำคัญก่อนที่จะลงมือฝึกนะครับข้อนี้สำคัญมากนะเพื่อนๆจะได้เห็นว่า ตัวเองควรฝึกอะไรเป็นอันดับแรกนะครับ ต่อไปคือข้อที่สี่ฮะ ข้อที่สี่คือการหา Guide หรือ Mentor ครับ Guide หรือ Mentor เนี่ยคืออะไร Guide ก็คือคนที่คอยมาชี้ทางให้เรานะครับว่าทางไหนควรไปนะครับทางนี้ไม่ควรไปนะทางนี้อย่าไปฝึกนะเสียเวลานะเฮ้ยอย่าฝึกแบบนี้นะอย่าวาดแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยอ่าแบบพวก Guide พวก Mentor อย่างเงี้ยอาจจะเป็นเป็นคอร์สสอนแบบเสียตังค์ก็ได้นะครับแบบเสียตังค์ก็จะแบบมีคนคอยไกด์ให้มีคนคอยมาชี้ทางให้เรามันก็จะเป็นทางลัดอีกแบบหนึ่งอ่าก็คือการใช้ตังค์อ่ามันคือการ pay pay to win ก็คือหาไกด์แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยไกด์ในยุคสมัยเนี้ยไม่จำเป็นต้องต้อง pay to win อย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วมีคนที่ออกมาทำคลิปนะครับหรือว่าเผยแพร่ความรู้เป็นพวกภาพพวกคลิปวิดีโอเนี่ย เยอะมากนะครับเยอะมากในโลกอินเทอร์เน็ตเพื่อนๆสามารถที่จะศึกษาหาความรู้ได้เลยอย่างเช่นช่องผมเองเนี่ยก็เป็นช่องที่คอยมาแนะนำเพื่อนๆนะครับว่าตรงไหนเนี่ยไม่ควรทำตรงไหนควรทำบ้าง ก็จะคอยเป็น mentor เป็นไกด์ให้กับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆก็หรือจะติดตามช่องผมก็ได้นะครับหรืออาจจะไปหาความรู้อื่นๆเพิ่มเติมนะครับจากช่องอื่นๆบ้างจากเพจอื่นๆบ้างจาก Twitter จาก How to ต่างๆที่มันอยู่ว่อนอินเทอร์เน็ตที่มันเป็นความรู้ฟรีเนี่ยมีให้เพื่อนๆเนี่ยศึกษาหาเยอะมากครับนะครับเราจะได้ทักษะหรือได้ skill บางอย่างนะครับให้เขาเนี่ยคอยคอยช่วยคอยแนะนำอีกทีนะครับแล้วเราจะ เห็นว่าเออทางไหนมันไม่ควรไปทางไหนมันควรไปนะครับแต่ก็ระวังด้วยนะครับระวังเรื่องนี้ด้วยเป็นห่วงมากเพราะว่า หลายคนก็พยายามหา mentor พยายามหาไกด์แต่ก็ดันไปเจอไปเจอไกด์ไปเจอ mentor ที่ เขาไม่ได้รู้จริงๆ จนสุดท้ายมันทำให้เราเสียเวลา เจอเจอหลายคนมากแต่ผมพูดไม่ได้นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้อยากจะ discredit ใครด้วย แต่ว่าเพื่อนๆก็ดูดีๆนะครับ ว่าเขาอยากจะมาช่วยเรา หรือเขาอยากจะมาขายเรา พยายามศึกษาหาความรู้ ที่มันเป็นเนื้อหาที่เชื่อถือได้ แล้วค่อยมาลงมือทำแล้วค่อยมาฝึก มันก็จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเก่งไวขึ้นนะครับ หรือเพื่อนๆคนไหนที่เฮ้ยไม่มีเพื่อนวาดเลย อยากหา mentor อยากหาคนที่คอยไกด์แล้วแบบไม่รู้จะไปตรงไหนก็มา Discord ผมก็ได้นะครับ Discord ผมเนี่ยเป็น Discord ที่เป็นนักวาดรูปนะครับ ส่วนใหญ่อยู่ในนั้นนะครับ ก็เข้าไปทำความรู้จักไปพูดคุยได้นะครับ เป็น Discord วาดรูป ก็เข้าไปหรืออาจจะเข้าไปปรึกษาผมก็ได้นะครับ ผมจะมีห้อง ห้องปรึกษาให้ แล้วก็จะมีห้องส่งการบ้านให้ด้วย ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ อยากจะเข้าไป อยากจะมีเพื่อนนักวาด อยากจะหาเรื่องพูดคุย หรืออยากจะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน ก็เข้าไปได้ไปทำความรู้จักกันได้นะครับ ใครที่เข้า Discord ไปแล้วก็อย่าลืมแนะนำตัวนะครับ ไม่งั้นคุยกับเพื่อนๆไม่ได้นะ หลายคนเนี่ยมักจะบอกว่า อยากเก่งไวต้องลองผิดลองถูก อยากประสบความสำเร็จ อยากจะสำเร็จอะไรเนี่ยต้องลองผิดลองถูกก่อน จริงๆมันมันก็เป็นความจริงนะครับในยุคสมัยก่อนนะ แต่ในยุคสมัยเนี้ย มีคนลองผิดให้เราเห็นเป็นตัวอย่างมากมายครับ เราไม่จำเป็นต้องไปทำตามเขานะฮะ ให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์แล้วเราสามารถที่จะลองถูกได้เลย ไม่ต้องไปทำตามเขาครับ ไม่ต้องไปลองผิดครับ คุณสามารถลองถูกได้เลยในยุคสมัยนี้ครับ มีคนไปลองผิดให้เราเห็นเยอะแยะแล้วฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยพยายามหา Guide หรือหา mentor เราจะได้เออ เราจะได้เห็นทางว่าเราควรจะไปทางไหน เราเราไม่ควรไปตรงไหน อะไรแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยไปได้ไวขึ้นมากครับ มันจะทำให้เพื่อนเนี่ย up level ตัวเองได้ไวขึ้น หลายคนเนี่ยบอกว่าอยากเก่งต้องขยันใช่ไหมต้องสม่ำเสมอต้องมีวินัย แต่มันต้องผ่านกระบวนการสี่ข้อที่ผมเล่ามานี้ให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ผ่านกระบวนการสี่ข้อนี้ หลับหูหลับตาขยันสม่ำเสมอ มีวินัยก็ไม่มีความหมายครับจริงๆ ไม่มีความหมายเลยฮะ เพื่อนๆผ่านกระบวนการสี่ข้อนี้ที่ผมเอามาฝากเพื่อนๆนะครับ ลองไปปรับใช้ดู ผมมั่นใจแล้วก็การันตีนะครับว่าถ้าเพื่อนๆดูคลิปวิดีโอนี้จบ แล้วเอาความรู้ที่ผมให้สี่ข้อนี้ไปปรับใช้ ผมมั่นใจแล้วก็การันตีว่าเพื่อนๆวาดสวยขึ้นแน่นอนครับ แล้วก็ไม่ต้องไปเสียเวลาโยนหินถามทางด้วยฮะ โอเคครับผมก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้ประโยชน์จากคลิปวิดีโอนี้ไม่มากก็น้อยนะครับ คลิปอาจจะยาวสักหน่อยนะ แต่ผมก็ตั้งใจตัดออกมา ให้มันดีที่สุด ผมเคารพทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอของผม เพราะว่าเวลาทุกคนมีค่า เพื่อนๆยอมสละที่จะไม่เล่นเกม ยอมสละที่จะไม่ดูซีรีส์ ยอมสละที่จะไม่ดูช่องอื่น แล้วสละมาดูช่องผม ผมเคารพเพื่อนๆมาก เพราะฉะนั้นเพื่อนๆต้องได้อะไรไปมากกว่าการสละเวลามานั่งดูคลิปผมแน่นอน ผมจะอัดเนื้อหาเน้นๆมาฝากเพื่อนๆเรื่อยๆนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่หลงเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตาม ก็กด subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งกันไว้ได้นะครับ ผมจะเอาความรู้เนื้อหาแน่นๆที่นักวาดหลายช่องเนี่ยไม่ได้บอกคุณเนี่ยมาแชร์ให้กับเพื่อนๆเรื่อยๆครับสำหรับคลิปนี้ผมต้องไปแล้ว ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ